ประจำวันก็เล่นมุกแป๊กอยู่แล้วไงก็เลยแบบก็เลยกลัวว่าจะไม่ตลกแค่นั้นเอง
อ่า แล้วถึงเวลาจริงเป็นยังไงบ้างทำงานกับพี่เท่ง
คือผมก็ฝาก
เครียดไหมหรือตลก
ผมฝากทุกอย่างไว้กับพระเอกครับคือ คือจริงๆอ่ะพี่เท่งเขาทำให้ผมสบายใจเขาบอกว่าเอ้ยจอยไม่ต้องห่วงก็เดี๋ยวเรื่องตลกอ่ะพี่รับผิดชอบเองไม่ต้องห่วง
อืม อืม
จอยแสดงไปเลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไงถ้ามีอะไรเดี๋ยวพี่จะช่วย
อืมแสดงว่าก็พี่เท่งทำให้เราผ่อนคลายนะครับ
อ้าวเฮ้ย
ตกใจอ่ะปรบมือต้อนรับโหน่งชะชะชา
โอ้ได้พระเอกตัวจริงครับพระเอกตัวจริง
โอ้ตายมาตะโกนโหวกเวกเราก็ตกใจนึกว่าใคร
นี่ เฮ้ยเฮ้ยคนนี้เขาคิวทองมากเลยนะ
เออ
ใช่
เขามาให้ได้แค่ห้านาทีใช่ไหมพี่
ใช่ต้องรีบกลับนะเดี๋ยวมันติดบะหมี่เน่าเหรอ
พี่อ้ำครับทำงานกับพี่เท่งเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็ดี สนุกดีค่ะ
ครับ
พี่เท่งอาจจะเพิ่มมุกตลอดเลยคืออ้ำไม่ได้ต้องอ่านบทแล้วเพราะอ้ำพับเลย
อืม
มานั่งหน้าเซตแล้วก็มาเรียนรู้เอาใหม่เขาจะเพิ่มเติมเสริมมาตลอด
มุกสดกันหน้ากองเงี้ยฮะ
สดค่ะ
แต่ผมอันนี้พี่พูดจากใจนะ
ครับ
อั้ม พัชราภาชัยเชื้อเขาบอกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ตัวแม่แต่ผมสัมผัสแล้วเนี่ยคือไม่ใช่เฉพาะชื่อเสียงอย่างเดียวนะครับผมชอบการเป็นมืออาชีพขนาดฉากลงในน้ำทีมงานและผมก็เตรียมถังสองร้อยลิตรแล้วก็ใส่น้ำสะอาดๆไปเพื่อให้น้องเขาลงในถังแล้ว safe ด้วยไงแต่เขาบอกพี่เท่งไม่เอาหนูจะลงคลองเฮ้ยน้ำมันไม่ใช่หนูเดี๋ยวหนูต้องดำน้ำนะค่ะนี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งอ้ำยอมลงน้ำแล้วก็ดำน้ำและอีกอย่างคือฉากฉากห้อยหัว
ครับ
สูงมากเลยเนาะ
อย่าบอกว่าพี่อ้ำห้อยเอง
เสียงดังมากแล้วอ้าวพี่เท่งไม่ไหวสูงสูง
โอ้ย มีเบื้องหลังป่ะ
มี
จะปล่อยเมื่อไหร่พี่นะจะบอกว่าห้อยหัวไม่เท่าไหร่ใช่ไหมห้อยหัวเพราะพี่เท่งยังบอกว่าแค่ไม่กี่วิแล้วก็ให้เอาหัวกลับมาได้
อืม
แต่ที่ขึ้นไปตรงคานมันสูงแค่ไหนอนันดาสูงแค่ไหนอะ
ก็ประมาณเนี่ยสามชั้นเอง
ฮะพี่อ้ำขึ้นไปนั่งบนนั้นสามชั้นน่ะ
เนี่ยประมาณเนี่ยประมาณเนี่ย
ก่อน ก่อนรับงานเขาบอกว่าให้ทำประกันชีวิตเราก็เฉยๆสะบัดบ๊อบมันไม่ได้เฉยๆว่าประกันเราก็มีแล้ว
อ่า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 
เสร็จเลยวันไปถ่ายเขาเอาวิดีโอให้ดูว่าอันต้องขึ้นอย่างนี้
ครับ
ประกันอยู่ไหนประกันอยู่ไหน
มันมันสูงมากนะพี่
ประกันอะ
แต่
ตึกสามชั้นน่ะ
ไม่แต่แต่เขาสปิริตมากนะเพราะว่าเราก่อนถ่ายเนี่ยนางก็เกาะเกาะคานไว้อยู่แล้วก็
ไม่ใช่เขาต้องยกตัวเราขึ้นไปอ่ะเราก็รู้สึกว่าอุ้ยไม่อยากเล่นเลยวันนั้นอยากกลับบ้านแล้วอยากร้องไห้ด้วยนะ
ครับ
น่าเสียมากเลยอ่ะแล้วก็กลัวแบบก็ขึ้นมาเขาก็เล่นแล้วก็ทำงานเขาบอกอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเอาขาเหยียบเนี่ยแล้วค่อยๆลงมาเขาก็ จะลงยังไงทุกคนอยู่ข้างล่าง
แต่สุดท้ายห้าสี่สามสองหนึ่งก็มืออาชีพเลย
ก็ปล่อยก็เกาะออกจากคานไม่ได้อ่ะ
เออกอดกอดไว้
สาว เกาะ
นี่อยากดูในโรงแล้วนะเนี่ย
พี่เท่งบอกว่า ต้องเอามือออกสิเดี๋ยวเป็นผีที่แบบทรงพลังเนาะ
ครับ อ่า
ไม่ผีอย่างเงี้ย
<laughs>
นี่ร้องร้องเสียงหลงเลยนะ
ครับ
ไอ้เราบอกว่าน้องน้องแป๊บเดียวเอง
อืม
ไอ้เราก็อยากได้ภาพแป๊บเดียวเองนี่ก็ไม่เอาหนูไม่ปล่อยไม่ปล่อย
<laughs> ผู้กำกับก็ใช้งานเราเยอะเหมือนกันนะพี่อ้ำพี่จ่อยนะ
ใช่ค่ะ
เออแต่นอกเหนือจาก part ของ comedy ความอ่าเป็นตำนานรักก็ต้องมีความโรแมนติกด้วยภาพยนตร์เราครบรสเลยเป็นยังไงบ้างครับพี่จ่อยครับเข้าซีนกับพี่อ้ำ
คือ ผมว่าเสน่ห์ส่วนหนึ่งของเรื่องนี้คือมันไม่ใช่แค่ตลกนะ
ครับ
มันก็คือมันก็เป็นความตั้งใจของของพี่เท่งด้วยที่อยากจะทำ comedy ที่แบบซึ้งได้ร้องไห้ได้
ครับ
ซึ่งไอ้เส้นเรื่องความรักนี้คือเขาไม่ได้มองข้ามเลยนะ มันก็จะมีเส้นเรื่องของ ของรักสามเศร้าสามตัวละครเนี่ยฮะที่ที่ผมว่าแบบ
ครับ
สำหรับคนที่จะเข้าไปดูในโรงหนังเนี่ยผมว่าจะได้คุณค่าทางด้านหนังรักด้วยนะ
มีความโรแมนติก
ให้มีความโรแมนติก
จีบกันระหว่างสามคนนี้
แล้วมีอยู่ฉากหนึ่ง
ครับ
มีอยู่ฉากหนึ่งผมต้องนอนนอนหนุนตักอ้ำเขา
อืม
แล้ว เขาเป็นสาวอะ
อ่าฮะ
เราก็เอนหัวลงไป หัวเราเราไม่ถึงขาน้องเราจะจะเก่งเอาไว้เก่งเอาไว้อ้ำบอกว่าพี่เท่ง เท่งหนุนเลยอ๋ออ้ำไม่เป็นไรหรอกในทางภาพได้พี่เท่งขอโทษนะแล้วน้องก็กดหัวเราลงเลย
<laughs> อ๋อพี่เท่งเกรงใจพี่เท่งก็พยายามไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
อืม
แล้วไอ้ทางภาพมุมสูงมันได้แล้วไง
อ่า
เขาก็กลัวว่าพี่จะเมื่อย
อืม
บอกพี่เท่งหนุนเลยบอกอ้ำไม่เป็นไรหรอกทางภาพได้แล้วพี่หนุนขอโทษนะแล้วก็มากดหัวลง เออน่ารักดี
น่ารักนะพี่อ้ำนะพี่อ้ำครับเป็นยังไงครับเข้าร่วมฉากโรแมนติกหวานซึ้งกับพี่อนันดาเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
มันตลกอ่ะเพราะอะไรปะเพราะฟันเราดำพอหันมาจะแบบ เห็นฟันก็ตลกละ
อ๋อเราเห็นในโปสเตอร์หนังแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยนอกจากแต่งตัวชุดไทยแล้วเราต้องทำฟันดำกัน
ครับ
ทุกทุกซีนเลยไหมฮะ
ซีนะ
สิ
มันเป็นปัญหาในการทำการแสดงไหมพี่จ่อยพี่อ้ำ
เฮ้ยเรามี love scene กันด้วยนะ
ทั้งทั้งที่ฟันดำเนี่ยนะ
มันตลกว่าพอ
มันตลกอ่ะมันแบบ
ทำหน้าฟินใช่ไหม
พอพอจะจุ๊บกันทีก็แบบ มันขำอ่ะ
มันเหมือนปกติเราไม่ฟันดำกันอันนี้ต้องฟันดำ
ค่ะ
ลำบากไหมในการถ่ายทำต้องฟันดำต้องใส่ชุดไทยรองเท้าไม่ใส่ด้วยป่ะฮะ
ตอนนี้ไม่ใช่ในหนังนะ
นี่ไม่ใช่ในหนังใช่ไหมไม่ใช่ไนกี้นะ
รองเท้าเหมือนใส่บ้างบาง
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่
ใส่บ้างบางซีน
ไม่ใส่
ครับผมหลายคนกลัวพี่เท่งว่าให้หนังมันใส่ชุดไทยมันมันใช้คำโบราณมันเข้าใจยากหรือเปล่าในการเล่นมุกตลก
อ๋อไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนคลับเขาแฟนคลับเขา
อ๋อไม่หรอกพี่พี่คิดแต่ที่แรกว่าเฮ้ยเราไปเป็นพีเรียดแต่ถ้าภาษาถ้าเราจะย้อนไป เองไปไหนมาหรือ
อ่า
อันใดเล่าอะไรเงี้ยมันมันมันจะ สื่อกับสื่อกับน้องๆรุ่นนี้ยากและอย่างคือมันจะไม่เข้าปากพวกเราก็เอาเป็นภาษาที่เราพูดนี่แหละ
ครับ อืม ภาษาทั่วไปปัจจุบันที่ใช้เลยพูดคุยกันสนุกสนานไม่เข้าใจยากนะ
ใช่ อ่า
อ่ะพูดถึง part เรื่องความตลกสนุกสนานนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมีนักแสดงหนึ่งท่านที่เรียกว่าโอ้โหเป็นหนึ่งในตัวสร้างสีสันเลย
ได้
เราเรียกเขาขึ้นมาคุยด้วยดีไหม
ได้เลยครับ
เมื่อกี้ขึ้นมาต่อคารมกับพี่เท่งแล้วนะครับเสียงปรบมือต้อนรับเลยอ่ะพี่รัศมีแขอยู่ไหน มาหน่อยมาหน่อยนะครับเออ
อ่า นางเอกตัวจริงฮะ
สวยมากคนเนี้ย
สวยมากสวยมากสวยมากเดี๋ยวเรายืนคุยกันดีกว่าดีไหมเดี๋ยวเรายืนคุยกันพี่แขมาหาผมเลย สวัสดีครับแหมสวย
สวัสดีค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยสิบรรยากาศในกองเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เขาเล่าบรรยากาศวันแรกที่เขาไปกองเลย
วันแรกที่เข้าไปกองพี่เท่งติดต่อบอกฮัลโหลฮัลโหลแขมาเล่นหนังให้หน่อยหนูก็เออไปก็ได้วิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปถึงในกองหนูก็ไม่รู้หนูไม่รู้เสื้อผ้าหนูไม่รู้บทหนูไม่รู้อะไรหนูก็วิ่งเข้าไปดูอ่า
ครับ
อ่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรอ่ะ
อันนั้นอะที่ตารางอะ
เด็กดาว
อ๋อ
เอกดาว
เออ
หนูก็ไปดูเอกดาวหนูก็ไปเท่งเถิดเทิงอั้ม พัชราภาอนันดาเสร็จแล้วหนูวิ่งไปร้องไห้ในรถ
ทำไมทำไมต้องร้องไห้
หนูตื่นเต้น
เออ
ตะปูมันวางอยู่แล้วหนูไปเหยียบหนูไม่เห็น
อ๋อ
แทงเข้า
ก็เลยไปร้องไห้
ไม่ใช่ร้องไห้เพราะว่าอยู่วงการมาหกปีแล้วฮะก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เจอเบอร์ใหญ่
ครับ
ไม่ได้ร้องกับพี่เท่งนะเอาพี่ตัดทิ้งไปเลย
เออรู้แล้วนะ
นะฮะ
เจอกันบ่อยแล้วพี่เท่งอ่ะ
ใช่ก็พอได้เจอเราก็วิ่งไปร้องไห้แล้วเราก็โทรบอกที่สวีเดน
ครับ
บอกว่าโอ๊ยเนี่ยได้เล่นหนังเรื่องเดียวกับพี่อันดากับพี่อ้ำแล้วนะเราแบบเออเราแบบ happy มากเสร็จแล้วก็รีบไปอ่านบท
อ่า
เพราะว่าพี่ๆเขาค่อนข้าง professional
อ๋อโทรบอกที่สวีเดนนี่บอกใคร
ฮะก็บอกญาติบอกเพื่อนบอกอะไรอ่ะเพราะว่า เราค่อนข้างมั่นหน้าพอสมควรเวลาเราอยู่ที่นู่นเนี่ย
อ่า แล้วเป็นไงได้ทำงานร่วมงานกับพี่จ่อยพี่อ้ำเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ประมาทก่อนอะไรเงี้ยแต่ชอบดูพี่อนันดาถอดเสื้อในกองเพราะว่าเขาไม่ใส่เสื้อไม่ได้เห็นบ่อยๆอะไรเงี้ยกำไรขอบคุณมากนะครับพี่ส่วนพี่อ้ำหนูว่า
ครับ อืม
หนูตื่นเต้นอยู่ละหนูก็ต้องประมาท panic นิดนึง
อ่า
แล้วนี่หนูก็ยังประมาทอยู่แต่หนูก็
นี่คุณไม่กล้าสบตาพี่อ้ำนะผมเห็นอยู่นะตอนนี้นะ
อ่ะก็ชอบชอบก็ติดตามมาตลอด
อ่า อ่า
เราก็ด้วยด้วยที่เราอยู่วงการมามันเพิ่งอยู่อ่ะแล้วพอมัน
ครับ
ได้มาเล่นตรงนี้เราเราดีใจ
อ่า
ขอบคุณมากนะครับพี่เท่งขอบคุณมากนะ
สนุกไหมทิดน้อยบรรยากาศในกอง
บรรยากาศในกองสนุกนะ
เล่นมุกสดกันบ่อยไหมครับ
เล่นมุกสดบ่อย
อืม
แล้วเราก็ต้องอย่างที่บอกแหละพอเจอพี่เท่งอ่ะโดยเฉพาะพี่เท่งเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมสติพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยแต่ไปถึงแรกๆหนูก็จะแวะๆของหนูก่อน
อืม อ่า
แบบว่าเรื่องเป็นแผลพี่เท่งก็จะมีการปรับนิดนึง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นในเรื่องทิดน้อยเนี่ย character หนูก็จะเปลี่ยน
ครับ
แต่แขที่แวดแวดมันก็จะดูเปลี่ยนฮะ
อ่าไปติดตามได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ
ครับ ครับอยากถามเรื่องส่วนตัวเลยไหมคะเด็กจุลงจุฬาได้ไหมคะนิติ
ไม่ไม่มีใครอยากรู้เรื่องคุณเลยคุณแขก
อ๋อ
<laughs> อ่ะสุดท้ายนี้นะครับ ฝากภาพยนตร์ดีไหมให้ทุกท่านเลย ทิดน้อยเข้าโรงเมื่อไหร่ยังไงสนุกอย่างไรผู้กำกับเชิญก่อนเลยครับพี่เท่งครับ
เป็นอีกหนึ่งไอเดียของผมนะครับผมอยาก ผมเคยคิดตลอดว่าผมทำให้ท่านหัวเราะมาตลอด ทั้งรายการทั้งอะไรก็ช่างหนังก็หัวเราะตลอดผมก็เลยมีโปรเจกต์ขึ้นมาว่าผมอยากทำให้ท่านเนี่ยหัวเราะผมทั้งน้ำตา ก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้มานะครับ ลองไปนำเสนอลองไปดูนะครับผม มองทำไมอ่ะ เออ เจอคนหน้าตาดีไม่ได้เราเลย
<laughs> เขามองทิดน้อยหรือเปล่าเขาไม่ได้มองพี่เท่งไง
เออไปชมครับผมนะฮะไปชมกันครับทิดน้อยครับผมอ่ะน้องอ้ำครับ
ครับ
ค่ะก็ฝากทิดน้อยนะคะฝากพระเอกของเรานะคะพี่เท่งนะคะฝากตัวประกอบเราสองคนนะคะอั้มและอนันดานะคะฝากติดตามนะคะยี่สิบห้านี้ได้ดูกันแล้วค่ะ
ตัวไว้ด้วยนะครับ